ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการตัดแต่งการดูแลรักษาปล่อยกิ่งแบบนี้แล้วก็ข้างบนเนี่ยบางทีสูงเกินการที่มันสูงเกินมันทำให้ต้นเนี่ยโน้มไปด้านซ้ายด้านขวาแล้วมันล้มลงที่ถูกต้องเลยก็คือแบบนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพามาอยู่ที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอันนี้เป็นสวนของป้าแดงนะฮะซึ่งเป็นสวน ถือว่าเป็นสวนแรกๆนะครับที่ปลูกในนครศรีธรรมราชคราวนี้ นครศรีธรรมราชเนี่ยมันก็มีหลาย ๆ ที่ที่เราไปดูแล้วนะครับตัดแต่งถูกต้องไม่ถูกต้องบ้างนะฮะวิธีการสำคัญนะครับว่าท่านใดที่เคยปลูกยางพารามาแล้วนะครับก็จะปลูกไม้ฮวงหัวลี่ได้เจริญเติบโตดีแน่นอนแต่คราวนี้ยางพารากับ ฮวงหัวลี่เนี่ยไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับและตอนนี้ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นไม้ป่าหรือไม้ปลูกนะครับไม้เศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ไม่มีตัวไหนแพงเท่าไอ้ไม้ฮวงหัวลี่นี่แล้วนะครับซึ่งเรามาดูแล้วในส่วนของป้าแดงเนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วครับ
เดือน6ก็ได้2 ปี
เดือน
มิถุนายนนี้ได้2 ปี
มิถุนาได้2 ปี
มิถุนายนนี้ได้2 ปีก็แสดงว่าตอนนี้ก็สักประมาณ1 ปี 8 เดือนประมาณนี้
ใช่ใช่
1 ปี 8 เดือนนะครับที่จริงแล้วตามมาตรฐานของเราเนี่ย1 ปี 8 เดือนน่าจะได้เส้นผ่าศูนย์กลางสักประมาณ2 นิ้ว ตัวนี้ก็เกือบได้2 นิ้วแล้วนะฮะ ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการตัดแต่งการดูแลรักษาการใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยก็ ต้องใช้ปุ๋ยสูตร15 15 15ป้าแดงใช้ปุ๋ยอะไรบ้างครับตอนนี้
จุด15 15
สูตร15ใช่ไหมฮะโอเคถูกต้องแล้วสูตร15 15 15แต่การตัดแต่งกิ่งเนี่ยรู้สึกว่า สวนป้าแดงเนี่ยตัดแต่งกิ่งยังไม่ถูกต้องนะครับตามวิธีการสำหรับตัวนี้คือที่ถูกต้องเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับแต่ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย เนี่ยครับการตัดแต่งกิ่งยังปล่อยกิ่งนะฮะปล่อยกิ่งแบบนี้แล้วก็ข้างบนเนี่ยบางทีสูงเกิน เนี่ยการที่มันสูงเกินมันทำให้ต้นเนี่ยโน้มลงไปด้านซ้ายด้านขวาแล้วมันล้มลงที่ถูกต้องเลยก็คือแบบนี้ครับเราปล่อยให้ต้นเนี่ยสูงไปสักประมาณ2 เมตรครึ่งเนี่ย2 เมตรครึ่งนะฮะแล้วก็เราปล่อยกิ่งเลยให้เขาแตกกิ่งข้างบนแล้วแต่จะแตกนะครับจะแตกไปยังไงก็แล้วแต่จะแตกแต่คราวนี้พอกิ่งเวลามันแตกออกมาแล้วปุ๊บกิ่งยาวเกินแขนหนึ่งให้ตัดทิ้งเลยนะฮะให้มันมีลักษณะเหมือนรูปเห็ดนะครับรูปเห็ดก็คือตรงกลางก้านเห็ดเนี่ยขึ้นไปเรียบร้อยข้างบนเนี่ยให้มันแตกเป็นวงกลมเลยให้มันแตกเป็นรูปเห็ดก็คือถ้ามันแตกยาวไปกว่านั้นให้ตัดทิ้งนะฮะให้ใช้กรรไกรยาวตัดทิ้งแบบนี้นะครับ แบบเชือกนะฮะถ้าสมมติเราไม่มีกันแบบเชือกเราก็สามารถที่จะขึ้นไอ้นี่ได้นะฮะ ขึ้นได้เลย
เนี่ย
ก็เดี๋ยว ผมจัดการให้ดูเลยนะครับต้นนี้นะวิธีการถ้ายังไง ให้ถูกต้องที่สุด
เข้าใจเลยใช่ไหม พอมันกดต่ำนะมันมาดูแล
ครับ
อ่า
พี่ใหญ่จับไว้
มีปะ มีข้าวมาเลยวันนี้
นะครับ จัดไว้นิดนึงนะ ถ้าทำถูกต้องตามวิธีเนี่ยจบเลยนะครับเราไม่มีอะไรเลย
นี่ตรงนั้นนะ อืม อ่า
ให้มันเป็นพุ่มนะฮะ การที่เราตัดแบบนี้นะครับมันจะเป็นการกระตุ้นให้ตรงกลางเนี่ยกิ่งมันเยอะนะ กิ่งมันเยอะ
กระจาย มันปลัดเลยปลัดเลยฮะ เบอร์ไม่มีไก่ข้าวมาเลยนี่ตัวไอ้แกตุ่มตุ้มข้าวก็ไม่ข้าวมา
เราขึ้นได้ก็ได้นี่ปีใจสีกี่หอนู่นนะ
อืม
ครับอันนี้
อืม
ใช้กรรไกรดึงง่ายสุดครับง่ายสุด
แต่ใช่ไหมไฟถึง
ใช้ไม้ไผ่ดึงง่ายสุดครับแบบนั้น
เลยหายกัน เลยหายกัน
อันนี้นะครับมันจะมีกิ่งที่มัน เดี๋ยวนะโทษที
ยาวเกินให้
ยาวเกินให้ตัด คำว่ายาวเกินยาวเกินขนาดไหนยาวเกินหนึ่งแขนนะฮะ ยาวเกินหนึ่งแขนก็ตัวนี้ถ้าเกินหนึ่งแขนก็จะประมาณนี้ให้ตัดทิ้งเลย การที่เราตัดทิ้งนะครับตัดยอดแบบนี้นะครับมันเป็นการที่จะกระตุ้นให้มันแตกตรงกลางเยอะๆอีกมันจะแตกกลางๆเหมือนดอกเห็ดมันจะ พุ่มมันจะหนาขึ้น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 
กิ่งนี่ถ้าตัดไม่ดีกว่า
ตัวนี้ตัดได้ครับตัดได้แต่ถ้าไม่ตัดก็ปล่อยได้เพราะว่าความสูงเนี่ยอยู่ประมาณนี้สุดปลายมืออันนี้ตัดครับ
ตัดได้
อันนี้ตัด แล้วอันนี้คือถูกต้องนะฮะถูกต้องคราวนี้ถ้าสมมุติว่า ดามไม้บางสวนนะครับบางสวนจะมีการดามไม้ให้มันตรงนะแบบนี้ เราจะใช้เชือกมัดดามไว้แบบนี้ให้ตรงนะฮะต้นต้องตรง แต่ถ้าสมมติบางสวนไม่ดามไม้เราก็จะใช้วิธีค้ำนะฮะใช้ไม้ไผ่มาค้ำ เอาเชือกมัดตรงนี้แล้วค้ำไว้ให้มันตรงทำยังไงก็ได้ให้มันตรงง่ายๆอันนี้เข้าใจนะครับหลักการง่ายๆในปี2ปีแรกจนกว่าถ้าเราทำแบบนี้นะครับไม่นานลำต้นจะขยายลำต้นมันจะขยายสังเกตดูตัวนี้นะครับลำต้นมันจะขยายออกปีหน้าเนี่ยมันจะประมาณแขนนะฮะประมาณแขน แล้วอย่างหนึ่งคราวนี้ กิ่งนะครับเป็นตัวสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอย่าปล่อยแบบนี้นะฮะ ตัวนี้เห็นไหมครับวิธีการตัดแต่งนะครับ
แดงแดงเอา
อย่าปล่อยกิ่งแบบนี้ต้องแต่งให้หมด
ใจขึ้นกีบกิ่งนี้แดง กีบตอนนี้เลย ฮะ
นี่ถ้าเรา มันต้องตัดตั้งแต่แรกครับ
มา
ไม่ต้องไว้เลยนะฮะตัวนี้สำคัญมากคือแทนที่อาหารจะต้องมาเลี้ยงพวกนี้รู้ไหมว่า อาหารจะต้องมาเลี้ยงพวกนี้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้แทนที่จะต้องเอาอาหารมาเลี้ยงตัวนี้เอามาเลี้ยงข้างบนดีกว่านะครับมาเลี้ยงลำต้นให้โตให้อ้วนดีกว่านะฮะ ตัวนี้ ตัดออก เนี่ยนะครับมาตราส่วนนะฮะก็คือสูงประมาณสุดมือเนี่ยจากตรงนี้ไปแล้วแต่จะแตกแต่ตัวนี้ผมว่ามันสูงไปนะฮะสูงไปก็คือเราต้องตัดออก
มันได้จริงๆเลย
เอาประมาณนั้นเลยคือมันสูงไปนิดสูงไปนิดเนี่ยการที่มันสูงเยอะเกินไปเนี่ยต้นมันจะโน้มและหักนะครับนี่คือปัญหา ของมันนะฮะคือมันสูงแล้วมันหัก กรรไกรมัน บันไดมันบางไปนิด นะครับ
น้องมาช่วยพี่จับมันได้แป๊บนึง
บันไดมันบางนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับความสูงเนี่ยสูงเกินไปไม่มีประโยชน์นะฮะสูงเกินไปเป็นผลเสียด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าสูงยิ่งสูง น้ำหนักมันยิ่งเยอะนะครับน้ำหนักซ้ายขวามันทำให้ต้นเนี่ยโน้มไปซ้ายโน้มไปขวาอันนี้ป้าแดงต้องใช้ไม้เปลืองมากต้องใช้เชือกเปลืองมากในการที่มาดึงต้นให้มันที่จริงถ้าน้ำหนักมัน balance ซ้ายขวามันจะไม่มีทางล้มแน่นอนนะครับ อันนี้คือ หัวใจหลักของมัน
น้องเข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจ
มันจะไม่มีทางล้ม
อืมอืมอืม
นะฮะ ส่วนไอ้ต้นเล็กนะครับต้นเล็กแบบนี้ จำไว้เลยว่าควรจะต้อง ดามไม้นะครับช่วงแรกดามไม้อันนี้ง่ายมาก คือ คุณอย่าทิ้งไว้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าแทนที่จะโตมันไม่โต อาหารต้องมาเลี้ยงพวกนี้เรียบร้อยแล้วก็ตัดทิ้งอยู่ดี ปัญหาของป้าแดงนะครับก็คือป้าแดงโทรไปบอกว่าป้าแดงบอกว่าไม่รู้เป็นไรมันล้มระเนระนาด
อืมอืมอืม
การที่มันล้มระเนระนาดคือหนึ่งมันสูงเกินไปและคราวนี้กิ่งที่มันยาวจากสุดปลายยอดนะครับมันยาวยาวเฟื้อยยาวมากนะครับ
อ่าอ่า
ไอ้ตรงที่มันยาวเกินเนี่ยเวลาฝนตกลงมาใบมันใหญ่ใบมันใหญ่มันหนักมันอุ้มน้ำฝนเรียบร้อยปุ๊บมันก็โน้มพอลมพัดลงมามันใหญ่ไปทางไหนมันก็โน้มไปทางนั้นสรุปแล้วไปเลยครับซ้ายขวาหน้าหลังแต่ถ้าเราแต่งให้มันได้ทรงเขาเรียกว่าได้สมมาตรนะครับได้สมมาตรก็คือ symmetric ซ้ายขวาเท่ากันหน้าหลังเท่ากันมันจะกลมๆ balance กันนะฮะก็คือเป็นคล้ายๆรูปเห็ดนะครับเห็ดก็คืออันนี้เป็นโคนเห็ดขึ้นมา เป็นก้านดอกเห็ดนะครับเรียบร้อยก็ข้างบนเป็นดอกเห็ด ถ้าคุณคิดได้รูปแบบนี้ทำแบบนี้นะครับเอาเฉพาะปีที่1ปีที่2ไม่เกินปีที่3ถ้าเกินปีที่3ลำต้นประมาณ แขนถ้าลำต้นประมาณแขนแล้วคือ2นิ้วครึ่งขึ้นไปเนี่ยคุณปล่อยได้เลยแล้วแต่มันจะแตกนะครับใบแล้วแต่มันจะแตกอันนี้คือเทคนิคของไม้ฮวงหัวลี่ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย มันเป็นไม้ที่เจริญเติบโตเร็วโตเร็วกว่ายางพาราแต่ปัญหาของมันคือมันเร็วเกินแล้วน้ำหนักมันเยอะ น้ำหนักที่ใบนะครับแล้วเวลาฝนตกมาเนี่ยใบหนาใบหนักมาก มันก็จะโน้มง่ายนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติเราไม่ตัดบนสักที ลำต้นมันก็จะไม่ขยายออกด้านข้างมันจะไม่โตนะครับลำต้นจะโตช้ามากแต่ถ้าเราตัดแบบนี้ปุ๊บ อาหารมันจะมาเลี้ยงลำต้นนี้ให้โตขึ้นโตขึ้นอ้วนขึ้น ป้าแดงถ้าตัดแบบนี้นะครับหวังว่ารอบหน้าปีหน้าเนี่ยผมมาดูใหม่ปีหน้านะ
ได้ได้
แขนรุ่นแขนแน่นอนเลยคือเหมือนสวนยางพาราจบละจบเราไม่ต้องทำอะไรอีกเลยนะฮะ
อามันนั่นแหละดูแลให้เนี่ย
โอเคขอบพระคุณมากพี่เข้าใจแล้วนะครับ
เอาไปเลยตอนใหญ่นู้เนาะตอนใหญ่นู้ตอนใหญ่นู้ยุงเนาะไปเลยนี่
ถ้าเข้าใจแบบนี้คือจบแล้วครับจบแล้ว ครับ
มาเลยตอนใหญ่ ตอนใหญ่ตอนใหญ่
โอเคครับ ป้าแดงอยากให้ดูต้นใหญ่ แปลงนี้นะครับ ผมแนะนำนิดนึงว่าแปลงนี้นะครับ เราไม่ได้เตรียมอะไรกับป้าแดงนะฮะเรา มาแนะนำมาดูแลลูกค้านะครับ ดูแลเกษตรกรผู้ปลูกว่าปลูกแล้วมีตลาดมาซื้อจริงไหมก็มาดูกันแบบนี้ต้องซื้อแน่นอน ต้นนี้นะครับถือว่าต้นนี้ถือว่ากิ่ง
แล้วนี่ก็ยัย
อันนี้คือโอเคนะครับ ความสูงประมาณนี้เลย แต่ว่ากิ่งเนี่ยมันยาวเกิน
ล่ะ
มันยาวเกินตัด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 แล้วมันจะมาแตกตรงนี้ มันจะเป็นพุ่มกลมๆเลยฮะ ถ้าแบบนี้สบายไม่มีล้มอีกแล้ว ป้าแดงครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องเอกสารนิดนึง ที่ป้าแดงได้ไปเนี่ยคือ อันนี้คือเอกสารนะครับขึ้นทะเบียน ตัวนี้เขาเรียกว่าใบสำคัญการขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์แบบพพ16นะครับ เลขทะเบียนเลขที่นะฮะ PTS 000290 โดยออกโดยกรมวิชาการเกษตรนะครับ ออกให้ นายทูปนายเกษตรนะฮะในนามบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ ก็คือที่ของป้าแดงเอาต้นกล้ามาเนี่ย
อืม
ทุกต้นจะมีใบรับรองสายพันธุ์ใช่ไหม
ใช่
ตัวนั้นนะครับจะใช้เวลาตอนที่ป้าแดงจะส่งออกต่างประเทศ ก็คือไม้ชนิดนี้ตลาดมันอยู่จีนมันไม่ได้อยู่ไทย มันอยู่จีน เพราะฉะนั้นใบนั้นสำคัญมากในการที่จะส่งออกไปต่างประเทศ ใบตัวนั้นเก็บไว้ดีๆ เราจะขึ้นทะเบียนนะครับ สัก 2 ปี 3 ปีก่อนที่เราจะตัด
เดี๋ยวป้าแดงจะใกล้ๆจะครบ3 ปีแล้ว
ใกล้จะครบเดี๋ยวพี่ใหญ่จัดการช่วยนะฮะในเรื่องเอกสารใช้อะไรบ้าง ต้องใช้สำเนาโฉนดที่ดินนะครับ ใช้ เกี่ยวกับใบพวกนี้นะครับ หลายๆอย่างสำเนาบัตรประชาชนหลายๆอย่างนะครับ ก็มีไม่กี่อย่างหรอก แล้วก็ขึ้นทะเบียนสำคัญที่สุดใบที่สำคัญโคตรสำคัญเลยก็คือใบที่ตอนที่เอาต้นกล้ามา
หนังสือรับรองที่เราออกจาก
มี
ใช่ออกจากหงมู่นะฮะเพราะหงมู่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อย
ได้ อืม
คราวนี้มันจะสามารถออกใบ export permit ก็คือใบอนุญาตส่งออก ใบอนุญาตส่งออกนะฮะ export permit อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นใบจริงนะคุณป้า ใบจริงก็คือเขาเรียกว่า export permit ใบขออนุญาตส่งออก ตัวนี้ผมใช้ในการส่งออกต้นกล้า คือทดสอบว่ามันส่งออกได้จริงไหมตามกฎหมายเราฟังมานะครับ เราฟังมาในทางทฤษฎีและทางปฏิบัติส่งออกได้ไหม ปรากฏว่าส่งออกได้ ตอนนี้ผมส่งออกไปล้านกว่าต้น ส่งออกไปยังพม่า ส่งออกไปยังลาว ซึ่งไปให้คนลาวปลูกคนพม่าปลูกนะฮะ แล้วส่งออกให้ถูกต้องตามกฎหมาย มันส่งออกได้ไหม ประทับตาโดยกรมวิชาการเกษตรทุกๆหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศุลกากร ไม่ว่าจะเป็นด่านกักพืชนะครับ ออกได้เรียบร้อยแล้ว แล้วประเทศปลายทางก็รับเรียบร้อย ประเทศลาวเป็นคนรับ ประเทศพม่าเป็นคนรับ เพราะฉะนั้นคุณป้ามั่นใจได้เลยว่าไม้นะครับส่งออกได้แน่นอน 100% ขนาดต้นกล้ายังส่งออกได้เลยนะฮะ หลักการเดียวกันวิธีการเดียวกันนะครับ ใช้ในการส่งออกไม้ เพราะฉะนั้น 100% กับหงมู่เราเนี่ยส่งออกได้แน่นอน 100% คุณป้า ราคาแพงจริง ส่งออกได้จริง และปลูกได้จริง แล้วเราก็ตามมาดูจริง ๆ นะครับ เกษตรกรตรงนี้อยู่ที่อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วเราจะตามไปดูท่านนะฮะไม่ว่าท่านจะอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนของประเทศไทย เราจะตามไปดูนะครับ แจ้งมาได้เลย ปลูกแล้วติดปัญหาตรงไหน ข้อสงสัยตรงไหน ปรึกษาถามได้นะครับ พี่ใหญ่เบอร์โทร
ค่ะ 086 078 82120 ค่ะ
อันนี้เบอร์โทรพี่ใหญ่นะครับพี่ใหญ่ก็คือดูแลในเรื่องของลูกค้าสัมพันธ์ดูแลเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยนะครับสอบถามได้เลยเราไม่ได้มาเพื่อขายของนะฮะไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้โทรมาถามนะครับว่าวิธีการดูแลรักษาใส่ปุ๋ยทำยังไงตัดแต่งกิ่งทำยังไงวิธีการส่งออกในเรื่องของหลักฐานต้องใช้อะไรบ้างมันมีอะไรบ้างมันเป็นยังไงให้ถามนะครับ
ค่ะ จริงๆ แปลงของป้าแดงเนี่ยเรามารอบที่2เนาะปีนี้ค่ะนั่นแหละค่ะเราติดตามผล
ครับผม ก็ ครับเรามาติดตามผลรอบที่2ก็คือที่จริงแล้วนะ ลูกค้าเนี่ยถ้าปีที่2ปีที่3นี่แทบจะไม่มีปัญหาอะไรโทรคุยกันก็ได้ถ่ายรูปส่งให้กันดูแต่ตอนนี้เรามาเพราะว่าเห็นไหมครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะด้านข้างนี่ป้าแดงต้องเสียเวลาในการที่ไม้เนี่ยไม้ตั้งแต่ปีที่แล้วปีก่อนนะฮะใช้ไม่ได้ต้องเอาใหม่อีก ทั้งที่ถ้าทำถูกวิธีนะครับจบเราจะไม่ต้องมาเปลืองนะฮะเห็นไหมฮะ ตรงนี้ต้องลงทุนไปอย่างมหาศาลเลยนะครับเยอะแยะเลย
มาท่านนู่นลมต้นนึงนู่นแดงเนาะ
ใช่ อันนั้นก็ล้มอีกนะฮะล้มอีกเนี่ยการที่มันล้มเนี่ย ล้มระเนระนาดเลยครับ2ต้น3ต้น4ต้นล้มนะฮะ
เนี่ยมันลมไม่ยึดเลย
ถ้าน้ำหนักมัน balance กันซ้ายขวามันไม่ล้มแน่นอน นะครับถ้าน้ำหนักมัน balance กันคือมันหนักข้างใดข้างหนึ่งเห็นไหมครับตรงนู้น อันนี้เป็นปัญหาจริงที่เกษตรกรเจอนะครับเราก็อยากให้ถ่ายทอดจากความจริง
สูงเกินใหญ่
จากประสบการณ์นะครับไม่ได้ว่า
ไป6-7 เมตรเลย
นั่งเทียนหน้าโต๊ะแล้วก็มาบอกว่ามันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะ
ไป6-7 เมตร
ปัญหาเห็นไหมครับเนี่ยที่ล้มเนี่ย
ได้
ไอ้ต้นที่ล้มแบบนี้นะครับปัญหาคือ
เนี่ยแหละเย้ยนี่มันจะไม่เย้ยจะไม่อารมณ์
ป้าแดงเห็นไหมเดี๋ยวนะครับขอดูนิดนึง ป้าแดงรู้ไหมว่าทำไมมันล้มเพราะมันยาวเกินมันหนักเกิน
ยาวนะ
มันหนักเกิน ทำไมมันต้องหนักขนาดนี้เพราะเราทิ้งปลายใบไว้เยอะเกินและต้นมันยังไม่แข็งแรงนะฮะ
งอมีดมาเลยนะ
แล้วมันก็ไม่โตสักทีเพราะว่าอย่างนี้ครับป้าแด
ตัดเลยตัดเลยมึงตัดเลย
งเวลาต้นมันล้มแบบนี้นะครับไอ้นี่มันแตกขึ้นมาละมันจะขึ้นมาแทน
คลิปนี้ได้เลย
คลิปได้เลยครับคลิปได้เลยคลิปตอนนี้เลยครับไม่เป็นไร คลิปไปเลย ยาวไม่มีประโยชน์นะครับ
งอมีดมา
โอเค
เอาตัดเลย
อันนี้ตัดเลยครับ
ตัด
ยาวเกิน
มันได้พอเผือปีก็พอเลยประมาณ
เห็นไหมครับ
ตัดลงเลย
จบ แบบนี้ไม่มีทางล้มนะครับแต่งทั้งล่างให้หมดเลย
ตัดกิ่งเลย เดี๋ยวตัดต้องกิ่งนั้นนะกัน
อ๋ออันนี้ได้ครับอันนี้ได้แล้วครับได้ละได้ละไม่ต้องสูงมากสูงมากเดี๋ยวล้มนะฮะ
ตอนนู้นกันลม
คราวนี้ กล้องนะครับนิดนึง คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเวลาคุณตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับคุณจะมัดดามก็ได้มัดดามก็ได้น้ำหนักมันจะเบาละคราวนี้ไม่มีทางล้มแน่นอน 100% แบบนี้น้ำหนักมันเบาแล้วมันไม่มีทางล้มนะฮะ หนึ่งคุณจะดามไม้ก็คือคุณปักไม้ลงไปนะครับ ปักไม้ลงไปเรียบร้อยก็เอามามัดดามหรืออีกกรณีหนึ่งคุณค้ำก็ได้นะครับ ค้ำก็ใช้เชือก
เชือก แดงเบือเชือกมาสิ
มัด ใช้เชือกมัดตรงนี้นะครับแล้วไม้นี่มันยาวเกินเนี่ย ไม้นี่ยาวไปนิด ป้าแดงครับเอาจริงๆนะ
เชือก
เนี่ย ป้าแดงควรจะตัดไม้แค่นี้พอ
ไม่ลงรูนี่ได้ไหมรูนี่กันนี่แล้ว
ลงหลุมเดิมอ่ะ
ลุง
มันลงไม่ได้ครับมันไม่แหลม อันนี้มันค้ำได้นะ ก็ให้ค้ำแบบนี้เราค้ำไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมค้ำไปก่อน ค้ำไปก่อนอธิบายให้
เอาเจือเจือนู่นแรงนู่นเจือ เนาะ
เชือกมี นี่ พอครับพอก่อน เอาแค่อธิบายก่อนเนาะ
เนี่ยน้องพูกไหมนะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับนิดนึงว่า เราจะทำยังไงดีนะครับเราทำยังไงดีปัญหามันเกิดขึ้นแบบเนี้ย เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับการที่เห็นไหมมันโน้มมาฝั่งนี้นะฮะง่ายที่สุดเลยนะครับถ้ามันโน้มมาฝั่งไหนเราก็
เนี่ยค่ะแค่นี้เลยค่ะป้า
แล้วตัวนี้ก็ปักลงไปในดินนะครับ อันนี้จบแล้วครับ จบแล้วครับตรงเลยแล้วคุณรู้ไหมว่าแค่วิธีการแบบนี้ 2-3 เดือนนะครับไม้จะตั้งตัวติดละ ถ้าไม้ตั้งตัวติดไม้นี่ไม่ต้องมีเลยนะครับไม่ต้องมีไม้ไม่ต้องอะไรสักอย่าง ขออย่างเดียวว่าให้คุณแต่งกิ่งให้มันได้สมมาตรนะครับให้ได้สมมาตรสมดุลซ้ายขวาหน้าหลังให้มันอยู่เหมือนดอกเห็ดนะครับเป็นต้นขึ้นมาแล้วข้างบนเป็นพุ่มกลมๆเหมือนเห็ด จบครับง่ายๆทริปนี้ง่ายที่สุดป้าแดงครับ เดี๋ยว ตรงนี้ถ้าสมมติว่ามีใครสนใจจะมาดูงาน ป้าแดงโอเคไหม
โอเคโอเค
ให้เขามาดูงานได้นะ
ได้ได้ได้
แต่ต้องแต่งให้สวยนะ
ได้
ต้องแต่งให้สวยก่อน
ได้ได้
ถ้าแต่งให้สวยก่อนแล้วแจ้งพี่ใหญ่ก็ได้เนาะ
ได้ได้ได้
ป้าแจงเสร็จแล้วป้าแจงใหญ่เนาะ
ครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตมาถ่ายทำอีกทีหนึ่ง
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
คือเราต้องการที่จะติดตามผลนะครับว่าเกษตรกรนะครับที่ไปปลูกแล้วต้องได้ผลถ้าปลูกแล้วไม่ได้ผลไม่มีประโยชน์ที่จะปลูกนะครับเสียเวลาเปล่า นะไม่งั้นคุณป้าลงทุนไปเนี่ยผมบอกเลยลงทุนเป็นแสนนะครับแน่นอน
หมดค่าไม้ไปเยอะแล้ว
ไม่รู้
หมดไปเยอะเลยนะฮะแต่ถ้าหมดแล้วได้ผลมันก็โอเคแต่ถ้าหมดแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ยมันเสียใจนะครับเสียเวลาเปล่า
ไม่รู้กี่เส้นหรอกกันนั้นไม่ได้รักเส้น
ครับ
ปวดจางหนึ่งปืน
ก็อย่างนี้นะครับวันนี้พี่ปูนนครศรีธรรมราชขอบคุณคุณป้าแดงมากๆนะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการนะฮะ ขอบคุณพี่แดงด้วยนะครับ ที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ของเราวันนี้นะครับมาตัดแต่งให้เราดูวันนี้ ก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่จังหวัดตรังนะครับเรามีอบรมสัมมนาเกี่ยวกับ การปลูกไม้ฮวงหัวลี่อย่างถูกต้องอย่างถูกวิธีนะครับมันคืออะไรในเรื่องของกฎหมายเป็นยังไงในเรื่องของตลาดเป็นไงเราจะอธิบายอย่างถึงพริกถึงขิงเลยครับ ถามได้ทุกคำถามนะฮะพรุ่งนี้ที่จังหวัดตรังสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณป้ามากเลยครับแล้วก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทางบ้านสวัสดีครับ